เป็นที่กล่าวขวัญมานาน บอกเลยเหรียญนี้ครับ ถ้าได้ฟังตำนานนี้แล้ว จะต้องรีบไปหามาบูชาอย่างแน่นอน สำหรับตำนานเหรียญ เอ็ม สิบหก ในสมัยที่หลวงพ่อยังอยู่ มีทหารพลล่มจากค่ายป่าหวาย จังหวัดลพบุรีนำเฮลิคอปเตอร์ มาลงจอดที่หน้าวัดพิกุลทอง เพื่อขอรับวัตถุมงคล ไปแจกทหารสู้รบกับทหารคอมมิวนิสต์ แต่ในคณะที่มาของวัตถุมงคลนั้น มีทหารนายหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า หลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนั้น มีดีเพียงเมตตามหานิยมเท่านั้น ทหารนายนั้นจึงไม่เชื่อถือในเหรียญฉลองไตรมาสรุ่นนี้ แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่มีทหารอีกคนหนึ่งนำปืน เอ็ม สิบหก ที่ติดตัวมาด้วย ลองยิงเหรียญรุ่นนี้ดู และทุกคนก็ตะลึง เพราะเกิดกฤษดาอภินิหาร ปืน เอ็ม สิบหก ยิงออกทุกนัด แต่หัวกระสุนปืนที่ยิงไปนั้นกลับค่อยๆไหลออกมาจากปากกระบอกปืนครับ แล้วร่วงลงบนพื้นราวกับสายน้ำที่หน้าเหรียญไตรมาสของหลวงพ่อแพรนั่นเอง